<laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ทีเด็ดลุงพลพ่อ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลลงโต๊ะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาตัวเต็งของเราไม่ธรรมดาไปสรุปผลกันเลยครับในส่วนของทีมคู่แรกครับตัวเต็งของเราสตาร์บูครับเมื่อคืนเฉือนไปด้วยสกอร์2-1ครับพาเลตเอาไม่อยู่เกมนี้หวานเจี๊ยบครับส่วนโรม่าชนะไปด้วยสกอร์2-1ไม่เสียหายเพราะคู่นี้แยกย้ายนะครับส่วนชุดใหญ่ของเราเมื่อคืนไม่ธรรมดาในส่วนของอักซ์มาเซลติกและเอสเคบานมาตามนัดยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ในส่วนของชุดที่2พานาทิไนกอสสตุตการ์ดและโบลุญญาเมื่อคืนก็หวานเจี๊ยบไปเช่นกันนะครับส่วนโครงการ2ครับในส่วนของปอร์โต้และชัตตาโดเนตเมื่อคืนในชัตตาโดเนตโดนหักไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ปอร์โต้ไม่มีปัญหาครับเขียวหวานหวานไป3-0ส่วนหน้าช่องยิ่งฟอร์มดุครับไม่มีคู่ไหนหลุดเลยนะครับไล่กันตั้งแต่เกมคู่แรกครับกลาสโกเซลติกบุกไปถลุงเฟเยนูร์ดมา 1-3 ครับคู่นี้หวานเจี๊ยบแน่นอนส่วนคู่ของบิลล่าเมื่อคืนเราเลือกไปที่ทีมรองอย่างยังวายครับจบที่2-1จำแผงไปที่ 1.52 นะครับยังพอได้กลุ่มกลิ่มส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนกดเมาโม่ไป 3-0 สิงห์สั่งป่าฟอร์มกำลังมาครับส่วนสตุตการ์ดมาขาวไม่ธรรมดาบุกไปกดโกไอเอสอีเกิลถึง0-4และโอลิมปิกลียงเมื่อคืนดุสุดครับบุกไปถล่มมัคคาบี้เชออาวีถึง0-6เมื่อคืนหน้าช่องของเราหวานเจี๊ยบแบบน้ำตาลตัดขาแน่นอนครับแฟนๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับและแฟนๆท่านใดอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราทีมงานลุงพลอย่าลืมไปเจอกันที่ BT ตอง6ครับเข้ามารับข้อมูลได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายลุงพลพร้อมจะส่งข้อมูลให้กับหลานๆก่อน2 ทุ่มเจอกันอย่างแน่นอนเอาละครับแล้ววันนี้ฟุตบอลลีกกลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับหลังจากไปบู๊ในส่วนของฟุตบอลยุโรปกันมาถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ สำหรับเกมคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับลุงพลพาทุกท่านไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับไปดูเมืองเชียนกลับบักทีมอันดับที่ 12 ของตารางคืนนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฝั่งของ RBไลป์ซิกนะครับซึ่งคู่นี้จะลงสนามในเวลา 2:30 ครับผลงานเบื้องต้นตามตารางคะแนนนะครับทางฝั่งของกลัดบักเนี่ยอยู่อันดับที่ 12 นะครับ 11 นัดของพวกเขาชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เก็บไป 12 คะแนนครับส่วน RBไลป์ซิกชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ไป 1 มีอยู่ 25 คะแนนเบื้องต้นพวกเขาตามหลังบาเยิร์นมิวนิกอยู่ 6 คะแนนครับผลงานของคู่นี้เจอกันในนัดล่าสุดเป็นทางฝั่งของกลัดบักครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะไลป์ซิกไป 1 ประตูนะครับ2เกมล่าสุดเป็นทางฝั่งของกลัดบักที่เก็บผลผลิตไปเบื้องต้นในรอบ 5 นัดหลังที่ผ่านมาโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบักเอาเรื่องเลยนะครับชนะได้ 5 เกมติดครับล่าสุดเพิ่งไปถล่มไฮเดมเฮลมา0-3 กำแพงเจ็บไป 4 จาก 5 นัดหลังครับผลงานถือว่ากระฉูดจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือเกมที่พวกเขาเล่นกับคาร์สรุสในฟุตบอลถ้วยนั่นแหละครับหลังจากเอาชนะไป 3-0 หลังจากนั้นอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับส่วนทางฝั่งของไลป์ซิก10 เกมหลังของพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับชนะไป 8 เสมอ 1 แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาสามารถเปิดบ้านเฉือนเบรเมนมา 2-0 นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีดูไทยกับฮอฟเฟนไฮไป 3-1 ก็ตามนึกว่าจะเสียขบวนครับแต่สุดท้ายพวกเขายังกลับมาได้ กำแพงบวกไป 4 จาก 5 เกมหลังแต่ถ้าดูจากภาพรวม 10 นัดทางฝั่งของไลป์ซิกบวกได้มากกว่า 8 เกมเลยนะครับก็ยังถือว่ากำแพงก็ยังยอดเยี่ยมและในสนามก็ยังเยี่ยมยอดครับส่วนในบ้านของกลัดบัคครับ5นัดหลังชนะ 4 แล้วก็มีแพ้ไป1นะครับส่วนไลป์ซิกครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 กำแพงบวก 4 ยังคงชัดเจนครับว่าการเจ็บกำแพงไลป์ซิกนั้นไม่ธรรมดาส่วนตัวเจ็บครับทางฝั่งของอาร์เบไลป์ซิกเนี่ยจะมีอยู่ราวๆ5รายนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านเนี่ยมีอยู่5รายหลักๆของไลป์ซิกก็น่าจะเป็นในส่วนของครูซนั่นแหละครับที่ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในเกมนี้ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านเกมนี้ 11 ตัวจริงตามคาดกับระบบ 3-5-2 หน้าคู่เกมนี้จะใช้เป็นทาบาคูสนะครับที่จะยืนประสานงานกับเฮอร์รัสส่วนทีมเยือนครับพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 3 ในรุกของพวกเขาก็จะมีโนซ่าฮาร์เตอร์รวมไปถึงไดโอมาเด้ครับที่จะคอยเป็น3ประสานส่วนผู้เล่นที่น่าจะตามมองครับทาบาคูวิสยังคงยอดเยี่ยมนะครับ7ประตูกับ10นัดที่ผ่านมาแถมยังมีอีก2แอสซิสต์ไว้โผล่ด้วยนะครับก็ยังถือว่าผลงานโดดเด่นครับสำหรับกองหน้าไทยนี้อายุ 31 ปีแล้วนะครับแต่ยังคงเป็นตัวความหวังของฝั่งเจ้าบ้านเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับทางฝั่งของบุญเชียงกลัดบัคสามารถเอาชนะไป1ประตูของบอลเป็นรองแถมจบสกอร์ก็เป็นรองด้วยนะครับอาแบร์ไลป์ซิกเกมที่แล้วยิงนกตกปลาครับมีโอกาสยิงมากถึง19 ครั้งแต่ไม่ได้ประตูเลยเบื้องต้นคู่นี้กำแพงไปเพียงแค่ปอๆนะครับสูงต่ำไปที่ 3.35 แน่นอนครับว่าสำหรับเกมนี้นะครับทางฝั่งของอาแบร์ไลป์ซิกตั้งกำแพงไว้ไม่ไกลครับแต่ทางฝั่งของกลัดบัคพวกเขาดีขึ้นชัดเจนนะครับในรอบ5นัดหลังที่ผ่านมาเกมนี้ลุงพลยังขอชวนไปที่ทางฝั่งของมนเช่นกลัดบักก่อนนะครับด้วยผลงานที่โดดเด่นมาแล้ว5เกมติดต่อกันส่วนทางฝั่งของไลป์ซิกครับผลงานก็ยอดเยี่ยมแต่ต้องบอกว่าก็มีหลุดแพ้ให้กับไฮเดมเฮลไปเหมือนกันนะครับดังนั้นในส่วนของกลัดบัคเล่นในบ้านด้วยยังมองว่าพวกเขาจะไม่พลาดท่าให้กับอาแบร์ไลป์ซิกอย่างแน่นอนครับถึงอันดับจะเป็นรองแต่เกมนี้รูปเกมไม่เป็นรองอย่างแน่นอนครับเกมนี้ทีเด็ดลุงพลยังให้ไปที่ทางฝั่งของมุนเช่นกลัดบัคเจ้าบ้านครับ ไปกันต่อที่คู่ที่2นะครับในส่วนของศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีไปดูเกมระหว่างโคโม่ครับที่คืนนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัสโซโลซึ่งในปัจจุบันโคโม่ฤดูกาลนี้ผลงานดีเหลือเกินครับพวกเขาขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่6ของตารางจากการชนะ5เสมอ6แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับตอนนี้เก็บไปแล้ว21คะแนนส่วนซัสโซโลครับตอนนี้พวกเขาขึ้นทะยานมาอยู่อันดับที่9ของตารางนะครับชนะ5เสมอ2แพ้ไป5เก็บไป17คะแนนครับคู่นี้เจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวครับและเป็นโคโม่ที่กดไปล่าสุดถึง3-0 ผลงานของโคโม่ยังคงยอดเยี่ยมนะครับ10เกมหลังพวกเขาไม่มีแพ้ครับชนะ5เสมอ5กำแพงบวกไป7ผลงานถือว่ายอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวล่าสุดเพิ่งไปเอาชนะโตริโนมา1-5เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังดุดันครับส่วนทางฝั่งของซัสโซโล5เกมหลังมีสะดุดแพ้ไป2เกมนะครับแล้วก็มีชนะทางฝั่งของไกยารีไป 1-2 รวมไปถึงไปถล่มอาตาลันต้ามา 0-3 ด้วยแต่ล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับปีซ่าไป 2-2 ครับทำให้กำแพงบวกได้2แล้วก็มีหลุดไปอีก3เกมผลงานในบ้านของโคโม่ชนะไป3นะครับแล้วก็มีหลุดเสมอไป2กับส่วนกำแพงบวก3ในขณะที่ซัสโซโล4เกมหลังเกมเยือนของพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับชนะ3เสมอ1แพ้ไป1กำแพงก็บวกไป3นะครับ ในส่วนของตัวเจ็บเจ้าบ้านเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4รายนะครับรวมผู้เล่นที่ติดโทษแบนด้วยก็เป็น5ในขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับมีผู้เล่นที่มีพร้อมใช้งานอยู่3รายการจัดทัพเบื้องต้นครับทางฝั่งของโคโมจะใช้ทางฝั่งของโมโรต้าครับเป็นตัวจบสกอร์ครับแล้วก็จะมีเรดติกเกวสรวมไปถึงปาฟครับที่จะคอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมส่วนทางฝั่งของซัสโซโล3แนวรุกด้านหน้าลงตัวแล้วนะครับเบรดี้กับเปนามอติครับยิงกันไปฝั่งละ4ลูกแล้วนะครับแต่ทางฝั่งของเบลดี้เนี่ยมีอีก3แอสซิสต์ด้วยส่วนลอเรนเต้เนี่ยเพิ่งยิงได้เพียงแค่2ประตูนะครับผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่เบลดี้ครับผลงานกำลังโดดเด่นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของทีมอยู่นะครับซัดไป4ประตูครับกับอีก2แอสซิสต์ก็ยังถือว่าเป็นผู้เล่นที่ซัสโซโลจะขาดไม่ได้เลยนะครับเกมก่อนโคโม่ครองบอลได้ดีครับ71-29เลยนะครับโอกาสจบสกอร์ในห่างกันเกือบเท่าตัวครับยิงเข้ากรอบไป7แล้วเปลี่ยนเป็น3ลูกถือว่าไม่ธรรมดาครับเบื้องต้นเกมคู่นี้กำแพงไปที่ 0.51 ครับและสูงต่ำไปที่ 2.5 ดูจากผลงานแล้วนะครับทางฝั่งของโคโม่ช่วงนี้ไม่โคม่าแน่นอนครับผลงานดีเหลือเกิน10นัดหลังไม่มีสะดุดแพ้เลยกำแพงอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ 0.51 แบบนี้ทางฝั่งของโคโม่ยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าลงทุนครับเกมนี้จะให้ไปที่โคโม่ครับเกมคู่3ไปดูในส่วนของฟุตบอลลาลีกาสเปนครับไปกันที่คู่ของเกตาเฟ่ตี 3คืนนี้ดวลกับเอลเช่นะครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันทางฝั่งของเกตาเฟ่อันดับดีมากครับฤดูกาลนี้ขยับขึ้นไปสู่อันดับที่ 7 แล้วนะครับชนะไป 5 เสมอ 2 แต่ก็แพ้ไป 6 แต่ยังพอมีอยู่ 17 คะแนนอยู่นะครับส่วนเอลเช่ตามมาติดหายใจรดต้นคอพวกเขาชนะ 3 อาจจะน้อยกว่าแต่เสมอไป 7 และแพ้ไปเพียงแค่ 3 นะครับมีอยู่ 16 คะแนนคู่นี้เจอกันในรอบ 7 เกมที่ผ่านมาครับปรากฏว่าเจ้าบ้านชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเสมอกันไปอีก 2 ส่วน 4 นัดที่เหลือเป็นเอลเช่ครับที่กวาดไปหมดสำหรับในเรื่องของกำแพงต้องบอกว่าเอลเช่ร้อนแรงเหลือเกินครับบวกไปทั้งหมด 6 จาก 7 เกมกันเลยทีเดียวครับผลงานของเจ้าบ้านเกตาเฟ่ชนะมา 3 เกมติดนะครับไปตั้งแต่เกมที่ออกไปเยือนบิลเบารวมไปถึงอินเตอร์เดวันเดโมโรนะครับ0-11ครับแม่เรียกว่าเล่นฟุตซอลกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็เอาชนะทิโรล่ามา 2-1 และอวสานเลยนะครับเพราะ 2 เกมให้หลังพวกเขาแพ้มาโยกาไป 1-0 และแอตเลติโกมาดริดไป 0-1 ครับกำแพงขึ้นมา 4 นัดบวก 2 และหลุดไป 2 เกมในส่วนของเอลเช่ครับในรอบ5นัดหลังชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปแพ้บาร์ซ่ามา 3-2 ก่อนที่จะเสมอกับโซเซดาและมาดริดเกมที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นการยันเสมอกับมาดริดไป 2-2 นี่แหละครับแต่กำแพงก็ยังบวกได้เพียงแค่นัดเดียวในบ้านของเจ้าบ้านครับทางฝั่งของเกตาเฟ่ชนะได้เพียงแค่1เสมอ 2 และแพ้ไปอีก2นะครับยังถือว่าฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีในขณะที่เอลเช่ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอ1และแพ้ไป3เกมครับตัวเจ็บเจ้าบ้านมี2นะครับและบาดเจ็บไปอีก2ส่วนทีมเยือนบาดเจ็บ1และโทษแบนคาดไว้1ซึ่ง11ตัวจริงตามคาดครับเจ้าบ้านใช้แผน 3-5-2 หน้าคู่เป็นลิโซประสานงานกับมายูเราส่วนทีมเยือนใช้เมครับประสานงานกับซิลบาผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ให้ไปที่มายูเราครับผลงานของเขาตอนนี้10นัดยิงไป4นะครับแอสซิสต์ไป1ก็ยังถือว่ามีส่วนร่วมกับการทำประตูไปอย่างน้อยๆเนี่ย2นัดต้องมี1ลูกจากเขานะครับกำแพงเกมนี้เบื้องต้นไปที่ปปครับสูงต่ำไปที่ 2-5 กำแพงไม่หนามากสักเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมแล้วเกมนี้ยังมองไปที่ทางฝั่งของเกตาเฟ่ถึง2เกมหลังสุดจะสะดุดแพ้มานะครับแต่ดูจากฟอร์มของเอลเช่แล้วก็ยังไม่ค่อยหนีกันสักเท่าไหร่เกมนี้ลุงพลยังขอให้ไปที่ทางฝั่งของเกตาเฟ่จัดว่าเป็นทีเด็ดของค่ำคืนนี้ครับ เกมคู่สี่ครับไปเยือนในส่วนของฝรั่งเศสกันหน่อยนะครับลีกเอิงคืนนี้มี1คู่ลงสนามครับแมสจะเปิดบ้านปะทะกับแรนเบื้องต้นตารางคะแนนของทั้งสองทีมมีความห่างกันหลายขุมเลยนะครับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่ 17 ของตารางครับเรียกได้ว่าอยู่โซนหนีตายแบบเต็มตัวชนะ3เสมอ2แพ้ไป8เก็บไป11คะแนนครับส่วนทางฝั่งของแรนชนะไปทั้งหมดอยู่5นะครับจาก13นัดเสมอ6แพ้ไป2เก็บไป21คะแนนเบื้องต้นตามหลังปารีสอยู่9คะแนนนะครับคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่7นัดหลังไปทางฝั่งของแรนชนะแบบ 100% เลยนะครับล่าสุดก็บุกมาเอาชนะแมสถึงถิ่น2-3กำแพงเรียกได้ว่าแมสเนี่ยไม่แย่งเลยนะครับเป็นทางฝั่งของแรนเก็บไปแบบเต็มๆผลงานของแมสในรอบ5เกมหลังชนะ3แล้วก็มีแพ้ไป2เกมนะครับและก่อนนัดล่าสุดพวกเขาไปแพ้เบรสมา3-2กำแพงก็จึงบวกได้เพียงแค่3นัดที่พวกเขาเก็บชัยชนะไปส่วนทางฝั่งของแรนครับตลอด10นัดที่ผ่านมาพวกเขามีแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับพวกเขาไปแพ้กับนีสครับก่อนจะเสมอกับตูลูสตามด้วยการชนะสตาร์โบปารีส FC และโมนาโกทำให้4เกมหลังสุดครับพวกเขาเก็บผลผลิตมาได้แบบ 100% ส่วนแม็กซ์ครับ5นัดหลังในบ้านชนะได้เพียงแค่2ส่วนแรมครับพวกเขาเสมอไป4จาก5เกมหลังที่ออกไปเยือนและล่าสุดบุกไปเอาชนะปารีส FC มา1ประตูครับตัวเจ็บเจ้าบ้านมี3รายนะครับส่วนผู้มาเยือนมีเพียงแค่รายเดียวการจัดทัพเบื้องต้นเจ้าบ้านจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับซาเน่เป็นตัวเป้าเหมือนเดิมครับโดยทางฝั่งของทีมเยือนจะมาในระบบ 5-3-2 โดยจะใช้ในส่วนของไวเตครับประสานงานกับเอมโบโลผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่เอมโบโลก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นจอมบูครับสำหรับเอมโบโล4ประตูจาก10นัดก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่แรนจะขาดหายไม่ได้เลยนะครับเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับทางฝั่งของแรนเฉือนชนะไปด้วยสกอร์2-3ครองบอลและจบสกอร์สถิติก็ยังคงเหนือกว่านะครับคู่นี้เบื้องต้นกำแพงไปที่ครึ่งเมตรครับสูงต่ำเนี่ยไปที่ 2.53 ดูจากผลงานแล้วนะครับทางฝั่งของแรนภาพรวมยังถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับอยู่ที่พวกเขา10นัดหลังเนี่ยเรียกได้ว่าแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็4เกมล่าสุดพวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเก็บผลผลิตมาแล้ว4นัดติดต่อกันเกมนี้ไม่มีเป็นอื่นครับยังมองไปที่ทางฝั่งของแรมผู้มาเยือนว่าพวกเขาจะเก็บ3คะแนนสำคัญและเก็บผลผลิตในนัดนี้ไปครับ คู่สุดท้ายไปดูในส่วนของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับอิปสวิชทาวน์คืนนี้พวกเขาจะออกไปดวลกับอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดครับเบื้องต้นตามตารางคะแนนในปัจจุบันครับอ็อกฟอร์ดทีมเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 22 ครับยังอยู่ในโซนอันตรายชนะได้เพียงแค่3ครับจาก 17 นัดที่ผ่านมาเสมอ 6 แพ้ไป 8 เก็บไป 15 คะแนนในขณะที่อิปสวิชครับพวกเขาชนะ7เสมอ 6 แพ้ไป 3 เก็บไปอยู่ 27 คะแนนครับคู่นี้เจอกันมาในรอบ8นัดหลังครับทางฝั่งของอิปสวิชชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับล่าสุดในปี 2023 อ็อกฟอร์ดเอาชนะอิปสวิชไป 2-1 แต่ในรอบ8นัดที่เจอกันปรากฏว่าทางฝั่งของอิปสวิชยังสามารถเก็บผลผลิตได้มากกว่า 5 จาก 8 เกมนะครับ ผลงานของอ็อกฟอร์ด5นัดหลังไม่มีชนะครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ 2โดยที่กำแพงของพวกเขาเนี่ยบวกได้เพียงแค่ 2 เกมในขณะที่อิปสวิชครับชนะไป 3 เสมอ 2 6 เกมหลังเรียกได้ว่าเก็บชัยชนะมา 4 เกมกันเลยทีเดียวแถมกำแพงยังบวกได้ 4 จาก 6 นัดหลังด้วย ในบ้านของอ็อกฟอร์ดครับชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับสถานการณ์ยังคงไม่ดีส่วนอิปสวิช3เกมหลังสุดที่ออกไปเยือนคว้าชัยมาทั้งหมดล่าสุดบุกไปซัดเดอะไทเกอร์มา 0-2 ก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมครับสำหรับอิปสวิชในส่วนของการจัดทัพ11ตัวจริงอ็อกฟอร์ดใช้แผน 4-2-3-1 ครับโดยที่ตัวเป้าจะใช้เบนแฮร์ริสครับแล้วก็ทางฝั่งของทีมเยือนครับก็จะมีเฮิร์สครับเป็นตัวเป้าแล้วก็จะมีนูเนสเป็นตัวต่ำคาสจากแม็กอาร์ที่เป็นตัวยืนขนาบข้างซ้ายขวาครับส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่เฮิร์สครับผลงานอาจจะไม่กระฉูดมากแต่ 5 ประตูและก็1แอสซิสต์จาก 15 เกมก็เพียงพอที่จะส่งให้เขาเป็นดาวซัลโวประจำทีมครับโดยที่คู่นี้นะครับในส่วนของการปะทะกันสถิติจากนัดก่อนทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดเป็นรองทั้งเรื่องของการครองบอลและจบสกอร์นะครับแต่ท้ายที่สุดปรากฏว่าพวกเขาเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์2-1ครับคู่นี้กำแพงเบื้องต้นไปที่เมตรเดียวครับสูงต่ำไปที่ 2.5 ซึ่งในปัจจุบันครับเจ้าบ้านผลงานยังคงย่ำแย่นะครับดังนั้นกำแพง1 เมตรก็ถือว่าไม่สูงจนเกินไปครับและทางฝั่งของอิปสวิชในรอบ 5 นัดหลังของพวกเขาก็ถือว่าผลงานไม่ขี้เหร่ด้วยนะครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับโดยที่การออกไปเยือน 5 นัดหลังชนะมาแล้ว 3 เกมติดเกมนี้น่าจะมั่นใจได้พอสมควรครับว่าทางฝั่งของทีมอิปสวิชม้าภูเขาจะบุกไปกระทืบอ็อกฟอร์ดได้ถึงถิ่นเกมนี้ยังขอการันตีไปที่ทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดครับ สำหรับ5คู่ในค่ำคืนนี้กลับมาแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลลีกครับที่จะลงสนามอาจจะยังไม่มาแบบเต็มสตรีมนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทยอยมาแล้วเกมคู่แรกคืนนี้ครับไปดูทางฝั่งของมึนเชียงกลัดบักที่พวกเขาจะเปิดบ้านดวลกับไลป์ซิกซึ่งเกมนี้ลุงพลเนี่ยชี้เป้าไปที่ทางฝั่งของกลัดบักนะครับยังมองว่าพวกเขาจะสามารถเบียดเอาชนะไลป์ซิกไปได้ส่วนเกมคู่2แน่นอนว่าไปที่โคโม่ครับผลงานของพวกเขาฤดูกาลนี้ไม่โคม่าเจอกับซัสเซาโลแบบนี้หวานเจี๊ยบครับส่วนเกมคู่สาวไปกันที่เกตาเฟ่ครับที่จะต้องดวลเดือดกับเอลเช่เกมนี้ยังให้ไปที่ทางฝั่งของเกตาเฟ่นะครับส่วนแมตช์ดวลกับแรนไปที่แรนเลยนะครับและคู่สุดท้ายอิปสวิชยังคงเป็นทางเลือกที่ดีครับและนี่ก็เป็น5คู่คัดที่จัดให้มาแบบเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงไปแล้วและอย่าลืมนะครับไปรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แอปสีเขียวนะครับ BT ตอง6เข้ามารับทัศนะได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับหากวันนี้ทีเด็ดลุงพลลงโต๊ะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ